พอดีไปได้เตา AJ มาครับ มันเป็นเตาที่แบบว่าพิเศษมากเลยครับ ดูเลยครับ มันหยุดครับ มา ปิ้งกุ้งกันสบายๆแบบนี้เลยครับ มันสุกเร็วนะ คือมันมีโหมดเนี่ย ย่างเห็นไหมครับ grill กับ hot pot ตรงกลางน่าจะเป็นหม้อ เราใส่น้ำแต่นี่มันแยกเปิดได้ครับ ผมเปิดเฉพาะหมวดย่างนะครับ เรากุ้งใส่เลยครับ หอมเลยครับ ผมเอาน้ำมันทาๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะติดเนี่ย มันกุ้งติดอะไรไหมครับ กุ้งเนี่ย เวลาย่างเนี่ยอย่าไปทำให้มันสุกเกินนะครับ แห้งไม่อร่อยครับ เนื้อแข็ง ก็เลย ต้องดูดีๆครับ พอเห็นมันเริ่มแดงปุ๊บ เอาขึ้นเลยครับ เนี่ยเป็นยังไงครับ กุ้งนี้นะครับ ซื้อมาครับแมคโคร ซื้อสิครับ400กว่าบาทนะครับ แล้วก็มีผักเผือก มีเต้าหู้อุ้ยดูสิครับ ดูตรงนี้เลยครับ มันไหลเยิ้มนะครับ ผมคิดว่าแค่นี้พอแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเอาจานมาใส่ก่อนนะครับ แค่นี้ ใส่ใบตองไอ้ใบกล้วยใบตองไปเลยครับ นี่นะครับอย่างนี้ นี่มันนะครับ เสียดายนะครับ เลียก็ไม่ได้นะครับ นี่ดูสิครับ แต่น่าเสียดายที่ผมไม่รู้ราคาครับ เพราะอันนี้ มีสปอนเซอร์บริษัทเขาให้มา ให้การอนุเคราะห์มาทดลองเล่นดูนะครับ แต่มันดีอ่ะผมว่านะ อันนี้คือไม่ได้ว่าพูดเอาใจนะครับ แต่ปกติผมก็ใช้ DVD ของ AJ อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันราคาถูกแล้วก็คุณภาพใช้ได้เลยนะครับ นี่ฮะมันกุ้งครับ เราคีบออกนะครับ ดูสิครับมันกุ้งนะครับ คีบออกไป ส่วนน้ำซุปเนี่ยเราใส่ตรงกลางแล้วค่อยเปิด เป็นต้มนะครับ แล้วก็ใส่เต้าหู้ใส่เนื้ออะไรก็ใส่ไปนะครับ นี่กุ้ง นะครับ อย่าลืมนะครับว่า อย่า ให้มันหดเกินไปไม่อร่อยนะครับ นี่ ลองดู นี่ครับ ตัวแบบว่า นี่ดูอย่างนี้สีประมาณนี้ให้เยิ้มๆหน่อยครับ มันอาจจะดิบนิดนึง แต่ให้พยาธิตายก่อนนะพูดง่ายๆนะครับ ให้พยาธิตายให้หมดก่อน ถ้ามันมีพยาธินะ ผมไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีนะครับ แต่ว่า ป้องกันไว้ก่อนก็คือทำให้สุกนะครับ สุกแต่อย่าสุกเกินไปเนี่ย มันมี ไอเนี่ยไม่ดีนะครับผมไม่ชอบเลยที่เป็นผงเป็นเหมือนผงผงขุยๆเนี่ย ต้องมาแกะออกนะครับติดนิ้ว นี่ เดี๋ยวผมจะลองใส่เพิ่มไปอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะตัวเล็กอันนี้นี่ ตัวเล็กใส่เข้าไปหน่อยนะครับ ใส่เข้าไปครับลองเนื้อสักหน่อยมะ ลองเนื้อหน่อยมะเนื้อ ลองเดี๋ยวผมจะลองใส่ เนื้อหมูลงไปนะครับ ว่า ให้ผู้ชมดูนะครับว่าทำออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยผมเปิดไว้แรงสุดเลยไง ใจร้อนนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ จะไปดูเนื้อกันนะครับ มาสุกเร็วครับเพราะว่าเปิดไว้แรงที่สุดเลยนะครับ นี่ ถ้าแรงสุดก็คือหมุนมาทางไอ้ที่เป็นแดงๆอย่างนี้นะครับ น่าใช้ครับจริงๆมันก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ลองไปเลือกดูนะครับ search ใน อินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ชื่อรุ่นอะไรเดี๋ยวผมไปดูกล่องกันนะครับ เดี๋ยว ดูตัวนี้ก่อนครับตัวนี้ดูแล้ว เหมือนกับจะสุกใกล้สุกแล้ว อันเนี้ยจริงๆตัวเนี้ยจริงๆสุกแล้วนะ แต่ว่าก้ามมันไม่สุกอะไม่สุก ไอเนี้ยขามันอะไม่สุกไม่รู้จะทำยังไง เดี๋ยวเอาออกมาก่อนแล้วกัน นี่ครับ ต้องแยกอะต้องแยกไปทำ อันนี้ก็เหมือนกันคือปัญหาตอนเนี้ย คือสุกตัวสุก เดี๋ยวอันนี้ยังไม่สุกดูหลังนะครับ อย่างเงี้ยไม่สุกต้องให้มันหายดำก่อน จี้ลงไปเลยครับ จี้ลงไปนะครับ อันนี้ก็พลิกหน่อยนะครับ นี่ เนี่ยกล้ามไม่สุกนะครับ ตัวเนี้ย ยังฟ้าอยู่เลยครับ แตะๆไปหน่อยแล้วกัน อันนี้ก็พลิก นี่เนื้อเห็นไหมครับ สุกเร็วนะเนื้อ ดูดิครับ ก็ ทำกินได้สนุกสนุกนะครับ ถ้ามีเตาแบบนี้นะครับ นี่ฮะ โอ้มันเยิ้มๆเลยครับ สรุปแล้วกุ้งมันยังไม่สุกครับก็ยังไงก็ ดูหน่อยแล้วกันนะครับผมคือถ้าเกิดว่ามันเป็นน้ำเหลวออกมาเลยอะครับผมก็ว่ามันยังไม่สุกไม่กล้ากินครับ ก็เลยเอามาลงใหม่รอบหนึ่งครับเนี่ย ให้มันแห้งๆหน่อยแล้วกันนะแต่ไม่ใช่แห้งเกินไปนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าแห้งเกินไป ท่านผู้ชมครับดูสิครับตอนนี้ก็คือ ผมเอาลงไป ปิ้งไปย่างอีกทีหนึ่งนะครับในนี้นะครับ ก็คือให้มันพูดง่ายๆคือให้น้ำมันแห้งในระดับหนึ่งถ้าเกิดน้ำไหลโกกเลยนะผมไม่กล้ากินเพราะกลัวมันไม่สุกนะสุกดิบๆก็ไม่ดีใช่ไหมครับแต่พอตอนเนี้ยเท่าที่ผมดูด้วยสายตาผมแล้วเนี่ย ได้แล้วครับดูสิครับ เห็นไหมครับน้ำก็คลุกคลิกนิดหน่อยถ้าใครชอบเยิ้มๆก็แล้วแต่อันนี้คือสูตรใครก็สูตรใครนะครับชอบแบบไหนก็ลองทำกันดูครับ เห็นไหมครับน่ากินไหมครับ เดี๋ยวมาลองชิมกันดูนะครับ